ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลนะครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกคลิปนึงนะครับ มื้อนี้
รอบที่3
จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวแหละครับมาฝากพี่ต้อนน้องนะครับหลังจากเปิดราคางัวพ่อเบิ่มนะครับไปแล้วสัปดาห์หนึ่งผมได้ย้อนกลับมานะครับที่บ้านโคกใหญ่อำเภอ ตำบลโคกจานอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มา เบิ่งความก้าวหน้าของงัวพ่อเบิ่มปรากฏว่าเพิ่นได้ขายไปแล้วครับแม่สาวเนาะแม่ท้องนะครับตัวหนึ่งแต่ว่าก็ยังอยู่10โตอยู่งัวเพิ่นครับยังอยู่10โต นะครับมื้อนี้ก็เลย จากคลิปก่อนนะครับผมเว้าถึงธนาคารกลางท่งไปก็มีคอมเมนต์มาหลายคนนะครับว่า ความเข้าใจแตกต่างกันนะครับลางคนก็เข้าใจลางคนก็ยังบ่เข้าใจชัดเจน นะครับว่าธนาคารกลางท่ง เฮาสามารถเป็นหยังคือเอิ้นว่าธนาคารกลางท่งนะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถเป็นผู้จัดการธนาคารได้บ่ นะครับเพิ่นสงสัยเพิ่นถามมาผมก็เลย เข้าไปศึกษาล่ะครับข้อมูลนะครับไปถามผู้ฮู้ล่ะครับ ว่าถ้าเฮาจะ เป็นผู้จัดการธนาคารกลางท่งโดยการ ลงทุนนะครับเอางัวนะครับมาเลี้ยง นะครับเฮาสิสามารถเฮ็ดได้บ่ล่ะก็เฮ็ดได้ทุกคนบ่มื้อนี้ได้มาท่งนาพ่อเบิ่มอีกเทื่อนึงก็สิมาสอบถามเพิ่นล่ะครับว่าเพิ่นมีความคิดเห็นจังใดนะครับเกี่ยวกับธนาคารกลางท่งนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงงัวนี่แหละครับ พ่อเบิ่มงัวมื้อนี้เหลืออยู่10ตัวนะครับ สมมุติคร่าวๆเนาะราคางัวนี่ โตละผมเฉลี่ยให้เลยมีตัวน้อยตัวใหญ่นะครับสลับกันนี่เอาเฉลี่ย โตละ 40,000 ผมเฉลี่ยให้ได้นี่โตละ 40,000 มีตัวน้อยตัวใหญ่10โต 40,000 กับ 400,000 ล่ะครับ 400,000 นี่คือต้นทุนพ่อเบิ่มล่ะครับณมื้อนี้เนาะ แม่นบ่พ่อเบิ่มสมมุติล่ะครับสมมุติครับสวัสดีครับพ่อเบิ่ม
ครับแม่นครับครับอีกรอบครับ
ลืมตัวละ <laughs> ลืมให้แนะนำตัวครับ
<laughs> ครับ ครับอีกรอบครับ
ครับ
<laughs> รอบที่3
งัวเพิ่มเหลืออยู่ <coughs> 10 ตัวนะครับ ผมเฉลี่ยให้ตัวละ 40,000 เฉลี่ยจักหน่อยจักหลายแต่เฉลี่ยเอาตัวเลขกลมๆไว้ มานี้
คือฆ่ากันไปเลย
ค่ากันตัวน้อยตัวใหญ่ตัวหลายกว่า
ตัวหน่อยตัวใหญ่เนาะครับเนาะ
40,000 ก็มีตัวน้อยกว่า
ครับ
40,000 ก็มีนะครับ
ก็เอาตัวหน่อยมา ฆ่ากับตัวใหญ่นี่ละ
ครับ ครับก็ ตกอยู่ 400,000 แหละครับคันขายเบิดทุกตัวนี่ 400,000 บาทสมมุติลงทุนนะมื้อนี้ 400,000 บาทถ้าพ่อเบิ่มเป็นผู้จัดการนะครับผู้จัดการธนาคารกลางท่งนี่ล่ะสมมุติอีกปีนึงข้างหน้าละ อีกปีนึง จากนี้ไปอีกปีนึงนี่ต้นทุนเราลงไว้ 400,000 นี่ พ่อเบิ่มคิดว่า สิได้กำไรจักบาทเงิน 400,000 เนี่ยงัว10ตัวนี่เลี้ยงไปอีกปีนึงสมมุติ
อีกปีหนึ่งก็คิดว่า ก็กำไรคิดว่าน่าจะเท่าโต
โอ้น่าจะเท่าโต
ครับ ครับน่าจะเท่าโต
เป็นหยังคือเท่าโตพ่อเบิ่มเพราะว่ามีงัวท้องนำเนาะ
เพราะว่า แม่นครับ
มีงัวท้องแล้วก็
มันก็ต้อง
มีงัวท้องงัวแม่สาวพร้อมผสมก็ยังมีอยู่เนาะโอ้แล้วก็ซุ่มมีลูกก็สิทับไปอีกเนาะ
แม่น แม่นมันก็
อีกบ่กี่เดือนก็ทับอีกเพิ่นก็จะได้ลูกอีกเอาปีนึงนี่เอาตกจังซี่ผมถัวให้พ่อเบิ่มว่าอ้าวสมมุติพ่อเบิ่มเป็นผู้จัดการธนาคารกลางทงนี่ล่ะ
จะต้องใหญ่ขึ้นเรื่อย ครับ
งัว10โตนี่มีงัวแม่อยู่หลักๆนี่6โตผมเบิ่งนับเบิ่งละ6 7โตครับ7โต
ครับ
ลูก3โตลูกน้อย3โตอ้าวบาดนี้6โตนี่เอาสมมุติออกภายในปีหนึ่ง4โต4แม่เพอตัวหนึ่งม่านอยู่ออกแน่นอนตัวหนึ่งแม่สาวพร้อมผสมอีกนอกนั้นก็ได้ลูกก็อีก 2-3 เดือนก็ทับปีหนึ่งก็12 เดือนงัวก็ท้องอยู่9 เดือนเนาะพ่อเบิ่มเนาะ
แม่นครับท้องอยู่9 เดือนครับ
ท้อง 9 เดือนเพราะฉะนั้นน่าจะออกท่านปี7แม่นี่7ออกลูกมา7โตมีอยู่แล้ว10เป็น17โตได้พ่อเบิ่มมา
ครับ <laughs> แม่นครับ
<laughs> เป็น 17 โตปีหนึ่งนี่เอ้าคิดเบิ่งถ้าขายนี่
คูณเข้าไปรายได้
รายได้คูณเข้าไป
ได้ ครับ
สมมุติเฮาเป็นผู้จัดการทีมผู้จัดการธนาคารแหละครับ
ธนาคาร
เฮาว่าเฮาสิเอากำไร กำหนดเองเนาะกำหนดเองได้เลย
แม่นราคาเป็นเฮากำหนดเองเลยครับ
โอ้
คือการเลี้ยงงัวนี่แหละคือเฮากำหนดราคาได้
คือการ โอ้กำหนดเองอยากได้ดอกหลายก็ว่าเอาเลย
ครับ แม่น เพิ่นบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังเฮาก็เลี้ยงต่อไป
เออ เออครับ
เลี้ยงไปมันก็ใหญ่ไปเรื่อยราคามันก็ต้องถีบขึ้นอีกครับ
ราคามันบ่อยู่โตเนาะไปเรื่อยๆ
มันบ่นิ่งอยู่แล้วราคางัว
ครับ
บ่มีลงครับมีแต่ถีบขึ้นเรื่อย
นี่เห็นบ่เพิ่นเลี้ยงตั้งแต่ใหม่ๆพ่อเบิ่มเลี้ยงจักโตครับนี่
แต่กี้ผมมีงัวอยู่3ตัวครับผมเอามาเลี้ยง
3 โตเบิ่งติล่ะครับงัว3โตบ่ปีหนึงกว่าๆเนาะปีกว่าๆเนาะที่ผมเริ่มมา
แม่นครับ
หาพ่อเบิ่มนี่ปีกว่าๆท่านล่ะครับ
เริ่มแรกผมมีงัวอยู่3ตัว
3โตท่านเบิ่งติละเดียวนี่11โตเพิ่นขายไปแล้วตัวนึงก็เหลืออยู่10โตนี่
ครับ ครับ
อีกปีนึงข้างหน้า ผมว่านี่17โตนี่มีอยู่แน่ๆนอนล่ะครับ
มีครับมีครับคิดว่าต้องเพิ่มออกมาอีกปีหน้า
เบิ่ง ถ้าสมมุติลงทุนนะมื้อนี้ 400,000 บาทตามที่ผมว่าอีกปีนึงข้างหน้านี่ห้วย เงิน 700,000 800,000 นี่ว่ามันสิได้อยู่แล้วครับไล่เบิ่งคูณเบิ่งกับโตมันโลดนะครับคูณเบิ่งกับงัว
ครับ ก็มีงัวนี่ล่ะที่เฮากำหนดราคาได้ครับ
โอ้ครับนี่แหละคือผู้จัดการเนาะ
คือเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ เฮากำหนดราคาเขาบ่ได้ดอกมันอยู่ที่พ่อค้าคนกลางเขากำหนดให้
โอ้ โอ้ครับครับ
การเลี้ยงงัวนี่คือเฮากำหนดราคาเฮาเองมีงัวก็มีไก่มีเป็ดนี่ล่ะที่คือเฮากำหนดราคาได้
อ๋อ อ๋อครับ
ในส่วนเฮ็ดแนวอื่นก็มีแต่พ่อค้าเป็นผู้กำหนดราคาให้เฮา
อืม ครับ
ครับ
เอาผมถามซื่อๆว่าพ่อเบิ่ม คำว่าผู้จัดการธนาคารกลางทงนี่พ่อเบิ่มพ่อเข้าใจบ่
พอเข้าๆครับ <laughs> คือยังบ่ทันมีข้อมูลในส่วนนี้ครับครับ
เข้าๆว่าเฮาเป็นผู้จัดการเองเนาะ เฮาเป็นผู้จัดการเอง
ก็คือเฮาเป็นผู้จัดการเองเลยล่ะว่าครับ
อยากถอนก็อยู่นี่เนาะเฮาอนุมัติเองเนาะ
แม่น ครับเฮาอนุมัติเอง
โดยการขายเนี่ยเนาะ
แม่นบ่มีผล
อยากได้ดอกเบี้ยเฮาก็ถอนดอกเบี้ยโดยการขายลูกงัว
แม่น ครับ
จัดการเอง
จัดการเอง
อยู่นี่เป็นผู้จัดการธนาคารกลางทงได้เลย
เฮาบ่ต้องไปให้ ว่าง่ายคือเฮาเป็นผู้บริหารจัดการเองเลย
บ่ต้อง เฮาบ่ต้องไปเขียนใบเบิกคือธนาคารในเมืองเนาะ
แม่น ครับเพราะว่าเฮาเป็นผู้จัดการเองคือการเลี้ยงงัว
โอเคครับ พ่อเบิ่มเข้าใจว่าทุกคนสามารถเป็นได้บ่ครับ
ธนาคารกลางทุ่ง เป็นได้ครับ
เกษตรกรทุกคนเป็นได้เนาะ
ทุกคนเป็นได้ครับถ้าคิดว่าจะ
สามารถจัดการ
เฮ็ดเป็นจริงเป็นจังครับ
ครับครับ
คือตอนนี้ผมก็ได้ขยายคอกว่าจะเฮ็ดขึ้นอีกอยู่
น่ะเห็นว่าเพิ่นจัดการการจัดการเพิ่นก็สิขยายคอกขยายฟาร์มขึ้นอีก
ครับ ครับ กำลังวางแผนจะ
เออ
เฮ็ดขยายคอกแล้วก็จะปลูกหญ้าในส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะปลูกอินทผลัม
อืมอืม โอ้ครับครับครับ
<laughs> พอได้อยู่ ตื่นเช้ามาก็ได้พอได้เบิ่งงัวนี่แหละอยู่กับงัวทุ่งไร่ทุ่งนา
อืม ครับ
คอกพ่อนาพ่อเบิ่มก็บ่ได้ล่ามดอกงัวมีแต่ปล่อยไป
ปล่อยเนาะ
เพราะว่าผมล้อมนา
เออครับ
แล้วก็ปล่อยไปเลย
อืม
ฮอดยามมื้อแลงมาผมก็ไล่เข้าคอกตอนเข้าคอกแล้วก็
ก็ไปกินข้าวต้มเนาะกินข้าวต้มนี่คือการจัดการเพิ่นงัวอ้วนทุกตัวสังเกตเบิ่งครับงัวเพิ่นงามทุกตัวเลยนี่คือการจัดการแหละครับผู้จัดการธนาคารกลางทุ่งฝีมือดีก็ได้กำไรดีแหละครับได้ดอกเบี้ยหลายแหละครับถ้าผู้
แม่น ยามมื้อแลงมา แม่นครับ ทุกอย่างอยู่ที่เฮาการบริหารของเฮาเอง
ครับผู้จัดการถ้าผู้ใด ยังบ่ทันมีประสบการณ์บริหารบ่ทันดีปานใดก็ได้ดอกเบี้ยหน่อยแหละครับ
ครับ
แต่ว่าเกษตรกรทุกคนสามารถเป็นนายธนาคารได้เนาะ
เป็นได้ครับเป็นได้
ธนาคารผู้จัดการธนาคารกลางทุ่งได้ทุกคน
ครับ ครับ ถึงจะบ่มีความรู้แต่ว่าทุกคนมันก็ต้อง
ครับ
ประสบการณ์ มันต้องไปควบคู่กัน
เอาประสบการณ์ ครับเอาประสบการณ์
การเลี้ยงวัวมันก็บ่ได้ใช้ความรู้หยังหรอกครับ
ครับครับ
ก็คือเฮาพื้นฐานเฮามีอยู่แล้วเพราะว่าเฮาเลี้ยงมาแต่พ่อแต่แม่เนาะ
ครับครับ โอ้ครับครับครับ
ครับพ่อแม่เฮาก็เลี้ยงวัวมาอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าทุกมื้อนี้เฮาก็ต้องให้มันกินอาหารเสริมแหน่
ครับ
อาจจะกินแต่เฟืองกับหญ้าเมื่องัวมันก็จะบ่อ้วนปานใด
อืม อืมครับครับ
มันต้องมีอาหารเสริม
นี่คือการจัดการเนาะ
ครับ แม่น
โอ้ทุกคนเกษตรกรทุกคนสามารถเป็นนายธนาคารได้แหละครับ
ได้ครับ
นายธนาคารกลางทุ่งจัดการเองครับจัดการเองนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อเบิ้มนะครับที่ให้ข้อมูลให้ความรู้นะครับเกษตรกรแล้วก็เชิญชวนเกษตรกรมาเลี้ยงงัวเนาะพ่อเบิ้มเนาะ
ครับจัดการเอง ครับครับ ครับครับ
เป็นนายธนาคารเองเลยนะครับเป็นนายธนาคารเป็นผู้จัดการธนาคารกลางทุ่งเองครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็
ครับเป็น ผู้จัดการเองเลยครับ
ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับว่าเฮาเป็นผู้จัดการธนาคารกลางทุ่งตามที่คลิปก่อนผมเว้าไว้แล้วทุกคนสามารถเป็นได้แหละครับอยากได้กำไรน้อย ก็ลงทุนน้อยอยากได้กำไรหลายก็ลงทุนหลายแต่ธนาคารกลางทุ่งความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับความเสี่ยงน้อยกว่าธนาคารในเมืองเพิ่นล่ะครับ
ครับบ่มีลม
ดอกเบี้ยก็หลายกว่านะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับเกษตรกรมาเลี้ยงงัวกันนะครับเอาเป็นธนาคารกลางทุ่งให้เต็มท่งเต็มนาคือผมว่าเลยครับ ขอให้เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวทุกคนประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยร่ำรวยปลดหนี้ได้ทุกคนครับคลิปนี้ ก็ขอฝากบ้านสมหวังชาแนลนะครับกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับกดติดตามให้นำนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ